สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube and Family นะคะ
ใส่สองช้อนเลยเพราะว่า
อีกหนึ่งวันนะที่
มะละกอเยอะ
มะละกอถูกลักมาเก็บนะ มาเก็บมาตำฮะ
ถูกรัก
โดยเจ้าของสวนเอง
ก่อน เจ้าของ
ครัวนี้มาตำได้ตลอดเวลาเปิด
เราก็จะคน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 
ไม่มีปิด
เฮ้ย ใหญ่เท่ากันเลยเนาะแค่
เออ นั่นแหละถ้ามาไว้ก็ดีนะเนาะ ได้มีที่นั่งกันหลายคน โอ้หอมเลยทีเดียว
ดู มีสีนะ
ใส่มะละกอลงไป
ตำสถานทุ่ง
หมดไหมนี่
โอ้ครกใหญ่เลย
หมดไหม ล้นครก
โอ้โห FC บอกว่าครกใหญ่กว่านี้มีไหมปุ๊เอ้ย
เดี๋ยว
น้องปุ๊
ต้องได้หามาแล้วล่ะ
เอาแบบใหญ่ๆเลย
จะได้ตำสะดวกสะดวกบ่
ตำทีเดียวเลย10 กว่าคน
โอ้ได้อยู่โอเค อุ้ยหอมเลยทีเดียว
โอ้โห
วันนี้มันจะสีมันจะออกกว่าเมื่อวานหน่อย
โอ้โห ทำไมวันนี้เป็นไร
เพราะว่า
เพิ่มความเผ็ดไปนิด
เติมพริกว่ะ
โอ้โห รับรองจี๊ดจ๊าด
เพราะว่าเมื่อวานนี้มัน
มันจืดไปใช่ไหม พริกน้อยใช่ไหม
ใช่
ดูแม่ค้าตำยังไม่ตำเต็มที่นะเพราะว่ากลัวปลาร้าเต้นระบำ
ไม่กลัวหก เพราะว่าครกมันเล็ก
โคกมันเล็ก
อืม
เนื้อมะละกอมันเยอะ ก็เลยต้องคอยตะล่อมตะล่อม
เวลาชิมบอง
ชิมได้จัง
อันนี้เขาเรียกว่าแบบเอาแบบคลุกคลิกนะฮะ
ค่อยหอมแล้วค่อยหอมแล้ว อืม
โอ้โห
แบบนี้แหละเขาบอกว่ายวกเบา
พี่น้อง
ๆยวกเบาๆก็อร่อยแล้วเขาบอก
โอ้โหอ่ะ คนตำก็จะชิมเองฮะตอนนี้
แซ่บแล้ว
แบบแล้ว
เห็นไหมถ้าเขาตำเขาก็จะบอกอร่อยฮะ
ไม่ต้องเติมอะไร
จ้ะ ถ้าไม่อร่อยก็ต้องกินฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นสมาคมจุ่มกันอยู่ที่โดม
อืม จุ่มกันที่โดมเส้นชัย
เอาเทเข้าไป เอาวันนี้ไม่มีผักเหรอวันนี้
ไม่ได้ผักบุ้งเราล้างหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว อืม
กดให้หน่อยพี่แอน
โอ้
สต็อป
โอ้10 นาทีแล้ว โอ้โห
ไปไล่ไปต่ออีก 10 นาที
อ่ะ โอ้โห พี่น้อง
ไปต่ออีก10
ทำไมมันน่า
เอาไม่
นาที
กินอย่างนี้
ได้ปะ
มันน่ากินน้ำลายไหลเลยไหมล่ะ
ไปกินด้วยกัน
ปากแบบอกว่ากินด้วยกินด้วยได้ไหม ปากแป๋บอกกินด้วยได้ไหม เจ้ากินไม่ได้หรอก เจ้าเผ็ดนะ จะบอกให้ มันทุ่งฮะ นู่นก็มะกอกใช่ไหม มะกอกใช่ไหมนั่น
มะกอก
โอ้โห ดูมะกอกฮะ ยอดมะกอกนี่ก็กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ดูยอดมะกอกนะทุกคน
อันนี้ล้างแล้วยัง
โอ้โหดู
ยัง
เดี๋ยวแบ่งไปให้จับช่างใหญ่นะ ให้เพิ่นชิมสัก 2-3 คันจะได้มีแรงอาปดาเสิร์ฟเลย อย่ารอช้า โอ้โห กลิ่นยั่วยวนใจมากเลยนะพี่น้อง
ให้ผู้ใดเสิร์ฟ
ปดาเสิร์ฟ ตอนนี้โรตีมาแล้วนะคะ โรตีมาขายถึงที่ บอกเลขด้วย786ว่าสั่งว่า
เหรอคนเดิมไม่พูดไม่จายิ้มอย่างเดียวนะคะ FC
พูดไทยไม่ค่อยชัด
ยิ้มอย่างเดียว
พูดไทยไม่ค่อยชัด
เหรอ
ยิ้มอย่างเดียวฮะ
ขบวนขบวน
ตอนนี้ก็
เห็นเสือบอกว่าเขาก็จะถม
ป้าแต่บ้านก็จะ
ค่อยถามเสือแล้วเมื่อกี้
ลาลุงกลับแล้วนะ FC
ก็ไม่ได้ถมหมด
อะไร
นี่ค่ะจะลาลุงกลับแล้วนะ กลับไปทำธุระนะ FC ที่กรุงเทพนะฮะป้าไทยบ้านนะฮะ นี่ค่ะ ก็แจ้งลุงแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ว่าจะกลับวันที่ 22 ไปประมาณสัก 4-5 วัน
ย่าก็ไป22เช้าก็ไป 22เย็น
นี่ค่ะ
คิดว่า 4-5 เดือน
อ่ะนี่นะ ลุงบอกว่า เอานึกว่าจะไปตลอดเลย
9วันนี้
<laughs> ไม่ 4-5 ก็เป็น 9 วันไง นี่นะป้าไทยบ้านก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะฮะ
นี่ไงบอกย่า
หลังจากที่ตำเสร็จแล้วเราก็นำมา
เที่ยงตอนบ่าย
ทุกวันนี้ปุ๊
บ่ายทุกวัน
ต้องการอาหารมาก
ตอนนี้ มีเขาเรียกว่า
อ๋อ
เชฟมือใหม่นะฮะ
วันนะ
ทำเมนูกลางวันให้เรารับประทานนะฮะ
จ้ะ
เอาถ้วยนะมา
ฝีมือน้องปุ๊
หรือว่าบ่
จ้ะใช่แล้ว
นั่นเองนะฮะ
ต้องอันนี้
นู่นขายแต่นู่นมาตรงนี้
นู่น3ช่องแล้วเนี่ยแหละ
มาจิ้มน้ำข้าวปุ้นค่อย
ก็ มาให้
มีข้าวปุ้นด้วยเหรอ
พี่น้องนะคะ
แต่ว่ามีอันเดียวเมื่อเช้าเขาบอกว่าตลาดมันไม่ได้
ได้ทานด้วยนะคะ
เนี่ยเอามา
ตลาดไม่มี
ขนมจีน
นี่
โอ
น้ำยา
น้ำยากิน้ได้ประมาณ
แต่ว่ามันไม่มีข้าวปุ้น
10คนนั่นน่ะ
โอ้ปุ๊ทำน้ำยาเองบ่
แต่ข้าวปุ้นไม่มี
ใช่แล้ว
ผมไม่เป็นไรกินกับข้าวเหนียวก็ได้
โอ้ เอาย่ามา
มายาก
แอนเปรี้ยวมา
มาแม่เนี่ย
นี่นะท่านผู้ชม
ตุ้มโฮม
เดี๋ยวลงมาซิม
ผักสด จากสวนของเราเองนะ
อ่ะมาเด้อมาเด้อนะ นี่นะ FC
อ๋อมีอันเดียวนะมั้ง
ก็อบอุ่นนะทานข้าวด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ
แม่
ไปเสือไป
ไม่ได้หาอยู่ฟ้าฟ้า
ไปที่บ้านไปเร็ว
นะ
ไม่ได้กิน
แล้ว
เมื่อวาน
ซื้อแต่เมื่อวาน
โอ้ยฮอนเอา
ถ้าเราไม่มีตู้เย็นเราจะเป็นแบบนั้นแหละ
เอาเนี่ย
ตู้เย็นมาก็เน่าตู้เย็นมามันก็เน่า
ย่าไม่มีตู้เย็นเหรอย่า
เป็นไง
เราไม่มี
นัวบ่หรือเค็ม
อันดูว่าย่ามีตู้เย็น
หวาน ใส่
บ้านย่าไม่มีอะไรมีแต่ที่นอนกับมุ้ง
น้ำตาลซ่อนเด้อเมื่อวานนี้เสือแล้วค่ะ ว่าให้ใส่น้ำตาล
นะ
เอาพักออกใส่นี่ป่ะ
มา ใช่ ออกมาออกมา นั่นละนั่นละ
เดี๋ยวเอาแอปเปิ้ล
มาย่ามา
กินฝรั่งไปแล้ว
ซิมขอบคุณ
ยากนะ
เมื่อกี้ก็แวบแบ่งส้มตำให้กับลุงช่างแล้ว
เราไปแทรกตรงแม่ดาเพราะเราใส่เสื้อสีเดียวกัน
แล้วก็มีผลไม้นะคะ
ไปยื่นอันนี้ให้เพื่อนจานนึง
ผลไม้ไปให้แล้ว
มันตำหุ้งกับเส้น
แล้วก็ม
นี่เราไปี
ชาเขียวปั่นไปให้แล้วจากแอดเปรี้ยว
แอน
นี่เลยแล้วเรา
แอน นะ
ก็อยู่ได้นะจ้ะเอาเลยเอาเลย
ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรเราจะมากินเราอยากกินทั้งเครื่องกินอะไร
เนี่ยค่ะ
เราจะกินเครื่องกินล่างอะไร
อบอุ่นมากๆเลยนะทุกคน เอสเอ็นก็กินมาม่าไปแล้วนะคะ กินมาม่าไป1ซองแล้วนะก็เลยอิ่มแล้วนะทุกคน วันนี้ไม่ได้ร่วมวงด้วยนะคะ
ใส่ถุงค่ะใส่
แต่ว่าเราก็
ใส่ถ้วย
มาอัปเดตบรรยากาศใน FC ทุกท่านนะคะ
เอานี่นะประดาเนี่ย
พี่เสือจะกินกับข้าวเหนียวบอก
ใช่
เทใส่ถ้วยจ้ะพี่เสือจะกินกับข้าวเหนียว
รู้ไหมขนมจีน
พี่เสือจะกินน้ำยาขนมจีนกับข้าวเหนียว
น้ำ ยากับข้าวเปล่าก็อร่อยนะ
แซ่บเลยน้ำยำเผ็ดอยู่ปู
โอ้โห
บ่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเมื่อวานกินได้ชิวๆ
ไม่ได้
ปกติก็คือจะแบบว่า
เป็นลูกโดด
ไฟออกปาก
อบอุ่นมากค่ะวันนี้มินน้อยยังไม่ตื่นหลับอยู่นะคะ
เอาลงนี่เอาลงนี่หน่อยไม่เอาเส้นเขาจะเอาผักเห็นก็เห็นผักเยอะ
บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะวันนี้เพราะว่า อากาศชื้นนะคะ
มีแต่เนื้อไก่มันจะ
ร่มเย็น ฝนตก
มันข้นเกินไปนะ
เออ
ใครจะกินดอกมัน
ถ้าเราจะเติมต้องเอาอะไรเติม
กินยังไง
น้ำปลาร้าอะไร
อ่ะนะคะนำภาพมาฝาก FC ทุกท่านนะคะฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะทุกคน ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะเมื่อสักพักหนึ่งนี้เองนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ